<laughs> พี่ว่าเนี่ย พี่ว่ามีแล้ว <laughs> ว่า แล้วหนาวแล้วเหรอไม่จะไปกับจะออกไปจาก หนาวอะไรร้อนจะตาย ไปหาน้ำ สวัสดีค่ะ ไปซื้อข้าวมากินเหรอใช่ หืม สวัสดีนะคะสุจิตเซอร์ค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ ทักทายค่ะ อะไรวะไอ้ตามันต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่ง ตามมาพีเคกันมา
เจ้าเสือปลั๊กไฟที่เบิด อันนี้ของเก๋
สวัสดีค่ะพี่ หนูจะไปซื้อน้ำ หนูไปเอาน้ำ ต้นอะไร ยิ่งนั้น เมื่อเธอเป็นดังลม ดูดิหน้าหนูโคตรซีดเลย สวัสดีค่ะคุณพี่ ยังสวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะค่ะค่ะ เหนื่อยจังเลยพี่น้อง เหนื่อยจังเลยพี่น้อง อุ้ยมันบอกว่าไม่ต้องเอาน้ำเย็นพี่อ้วนอ่ะ มา
น้ำเมา
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า
น้ำเมา
บาปบาปนั่นแหละเขาเรียกว่าบาป ตกลงจีบได้ไหม ซาลาเปา มันมี สวยมากเลยนะเฮีย
มีอะไรสวยคนขายเหรอ
เอามาสีขาว
จักบาท
27 270ขาย28นะ
ผม
นั่นนะของใหญ่ๆให้เฮียไปเลยเฮียบอกว่าชอบของใหญ่ๆ
โอ้โหรู้อีก รู้ใจเลย
เฮียนะ
สองที่ใช่ไหม
บอกว่าชอบของใหญ่
โอ้โห
เอาไปเฮีย แล้วที่ไหน ฟักทองมีนะเฮีย ฟักทองสังขยา ไม่ได้ใช้เหรอ โอเค ตกลงจีบได้ไหมซาลาเปาอ่ะ หนูยังค่ะ ยังไม่อยากมีแฟน ยังอยากโสดยังอยากใช้ชีวิตอิสระ สู้เขาไม่ไหวแล้ว สู้ใครคะ ไม่มีคนสู้ก็ไม่มีคนแข่ง คือใจหนูยังไม่อยากมี หนูยังอยากโสดอยากอิสระเพราะว่า ทุกวันนี้หนูก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร งานการก็มีทำ เงินก็พอมีกินมีใช้ถามมาเยอะไหมไม่เยอะแต่พอมีกินมีใช้ค่ะก็เลยยังไม่อยากมี ยังไม่อยากมี คู่ชีวิตลูกก็มีแล้ว ตังตัวเองผมก็อยากโสด อยากอิสระช่วยคิดหน่อยทำไงดี <laughs> พี่ระยา อย่าเลยทีนี้ <laughs> พี่กับพี่น้องพี่รู้ไหม การที่ใช้ชีวิตอิสระการที่ใช้ชีวิต happy มัน happy ending มาก พี่รู้ไหม การที่เราโสดอ่ะ มันสบายทุกอย่างเลยนะพี่ ชีครับผมขอบคุณครับ ชุ่มน้อย <laughs> ขอใจส้มใน CFC ขอใจส้มหน่อยพี่น้องขอใจส้ม ถ้ามีคนมาถามว่าทุกวันนี้อยากมีแฟนไหมยังค่ะ ยังไม่อยากมี ขอใช้ชีวิตโสดแบบนี้ไปก่อน ขอบคุณนะคะ เปลี่ยนชื่อใหม่อีกแล้ว เปลี่ยนชื่ออีกแล้ว เปลี่ยนชื่ออีกแล้ว ขยันเปลี่ยนจังเลยนะ ขยันเปลี่ยนชื่อจังเลยนะ เปลี่ยนชื่ออีกแล้ว จริงๆ เคเคเหรอ เบื่อชื่อเก่า แล้วเปลี่ยนชื่อใหม่เหรอ ฝันดีนะ ไปแล้ว น้อยใจ น้อยใจอะไรคะ ลองใจดู จะมีคนจำได้ไหม จำได้ ทำไมจะจำไม่ได้ หน้าเดิม ต่างแต่ชื่อแต่หน้าเดิม สรุปคือจำได้เก่งว่ะ